ควรใส่แป้งหรือแป้งในปลาทอดดีหรือไม่ ในความเป็นจริงไม่มีสิ่งใดที่ถูกต้อง หลังจากเห็นสิ่งที่ฉันทำ ทอดและกรอบ มันไม่อ่อนตัวลงแม้ว่าจะเย็นลงแล้วก็ตาม
นี่คือวิธีการทำเทมปุระ ภายนอกมันแพงมาก ทำเองได้ที่บ้าน สะอาดและถูกสุขลักษณะ กรอบ อร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลย ปอกเปลือกกุ้งด้วยมีดก่อน มันจะดูดีขึ้นถ้าถูกเป่าแบบนี้ เตรียมผักที่คุณชื่นชอบ รากบัวและฟักทองลูกเล็ก เติมน้ำในปริมาณที่เหมาะสมลงในผงเทมปุระ คนให้เข้ากันแบบนี้ กุ้งและผักจะถูกเคลือบด้วยชั้นแป้งอย่างสม่ำเสมอ ตั้งน้ำมันให้ร้อนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทอด ทอดช้าๆด้วยไฟอ่อนปานกลาง ทอดจนเหลืองกรอบแล้วนำออกมา เมื่อทอดโดยใช้ผงเทมปุระนี้จะไม่มันเยิ้มเลย กรอบนอกนุ่มใน กัดคำเดียวก็เพลินจริงๆ
ตั้งแต่ฉันซื้อผงเทมปุระนี้มา วันนี้ทอดจานใหญ่อีกแล้วที่บ้าน กรอบกรอบกรุบกรุบทั้งเด็กและผู้ใหญ่ชอบกินมัน วิธีการนี้ก็ง่ายมาก เตรียมผักและกุ้งเพิ่มเติม แค่จัดการกับมันสั้นๆ เพิ่มผงเทมปุระลงในน้ำและผสมให้เข้ากัน จากนั้นจึงเคลือบกุ้งและผักด้วยแป้ง ทอดที่อุณหภูมิน้ำมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ทอดจนเป็นสีทองและกรอบ ผงเทมปุระชนิดนี้ดูดซับน้ำมันได้น้อยกว่า ทอดแล้วกรอบทุกคำ อร่อยมากและมีคุณค่าทางโภชนาการ
สั่งซื้อตอนนี้และรับส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อมัน